เขียวทำงานเป็นคนขับรถส่งของในบริษัทแห่งหนึ่ง เขาทำงานอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้เรียนหนังสือ เรียนจบแค่ม.3 ก็ออกจากโรงเรียนไปหาทำงาน จากแค่เด็กส่งของ ก็ทำงานไต่เต้าจนได้เป็นคนขับรถ ที่เถ้าแก่รักและไว้ใจเป็นอย่างมาก ด้วยความที่เป็นคนขยันซื่อสัตย์และก็ทำงานมาด้วยกันหลายปี วันนั้นเขียวก็ขับรถไปส่งของที่ตัวเองได้รับมอบหมายเรียบร้อย เขาก็กลับไปนอนอยู่ที่ห้องพักกับแดงภรรยาสาว ที่ได้แต่งงานอยู่กินกันมาหลายปี จนรู้ตับไตไส้พุงกันเป็นอย่างดีว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร ทั้งสอง ยังไม่ได้มีลูกด้วยกันสักคนเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าใครที่เป็นมัน วันนั้นเขาเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ก็เลยนอนหลับตั้งแต่ยังไม่ทันค่ำเสียด้วยซ้ำ กินข้าวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนเลย เขียวรู้สึกตึงหงิดตึงหงิดใจว่าตัวเองนั้น จะต้องได้ออกไปขับรถส่งของอีกรอบหนึ่ง ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆโทรศัพท์ที่ได้วางเอาไว้ข้างเตียงนอน มันก็ส่งเสียงร้องดังขึ้นมา ปลุกให้เขียวที่นอนหลับอย่างสบายอารมณ์อยู่นั้น ต้องงัวเงียลุกขึ้นมาดูว่าใครโทรมากวนในยามวิกาลแบบนี้ คนจะหลับจะนอนไม่รู้เลยยังไง แต่พอได้ยกโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันก็เป็นเบอร์ที่โทรมาจากเถ้าแก่ ผู้มีพระคุณอันล้นฟ้า ที่เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธการไม่รับสายได้ เขาก็เลยได้รีบกดรับสายในทันที เสียงในสายก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอันทุ้มลึกว่า เขียวไปส่งของให้หน่อย เฮียให้ค่าแรง2 เท่าเลย ช่วยหน่อยนะ มันไม่มีใครไปส่งของให้เลยสักคนเดียว เฮียก็นึกถึงแต่เองนี่แหละที่เหมือนเป็นแขนเป็นขาช่วยงานเฮียทุกอย่าง เมื่อเฮียเถ้าแก่อุตส่าห์ขอร้องให้ช่วย อีกอย่างได้เบิ้ลค่าแรง2 เท่าสักขนาดนั้น ใครจะไม่สนใจล่ะครับ ใช่ว่าจะหาแบบนี้ได้ง่ายๆซะเมื่อไหร่กัน แล้วเมื่อเถ้าแก่ได้ไว้วางใจสักขนาดนั้น จะทำให้ผิดหวังได้ยังไงกันล่ะ เคียวลุกขึ้นจากที่นอน เดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อล้างหน้าแปรงฟันให้มันสดชื่นสักหน่อยจะได้ไม่ง่วงนอน เขาคิดว่าอย่างน้อยตัวเองก็ได้นอนมา 4-5 ชั่วโมงแล้วแค่นี้มันก็เกินพอแล้วล่ะ พอทำธุระในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา แต่ว่าภาพที่เขาได้เห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำเอาเขียวถึงกับต้องแต๋วแตกร้องกรีดขึ้นมาอย่างดังอย่างคนตกอกตกใจกลัวสุดขีด เมื่อเขาได้เห็นแดงเมียรักเมื่อยืนขวางหน้าประตูห้องน้ำ ด้วยสภาพที่ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงลุงลัง ยังกับผีปอบแก่แม่ไม้ที่ออกหากินวิญญาณหนุ่มๆตามหมู่บ้านต่างๆ ก็เลยได้เพ้อร้องแหกปากขึ้นมาอย่างดังคิดว่าตัวเองได้เจอผี แดงเมียสาวก็เลยได้ร้องแหกปากขึ้นมาเหมือนกัน ฉันเองพี่ไม่ใช่ผีสักหน่อย เดี๋ยวจะนั่งรถไปเป็นเพื่อนรอแป๊บ พี่ได้นอนไม่กี่ชั่วโมงเองกลัวว่าจะเกิดอันตราย มีฉันไปเป็นเพื่อนมันน่าจะดีกว่า เมื่อคนที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นเป็นเมียสาวของตัวเอง ที่ไม่รู้อะไรดลจิตดลใจให้เธอได้ทำทรงผมแบบนั้น เขียวรู้สึกโล่งอกโล่งใจขึ้นมา เขารู้สึกใจชื้นที่รู้ว่าเป็นเมียสาวของตัวเอง ก็เลยได้เดินเข้าห้องไปแต่งตัว ไม่นานเมียสาวก็เดินออกมาจากห้องน้ำ จากนั้นไม่นาน ทั้งสองก็พากันนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านของเฒ่าแก่ ที่อยู่ไม่ไกลนัก พอไปถึงร้าน เขียวเห็นมีรถหกล้อตู้ทึบคันหนึ่งจอดอยู่หน้าร้าน เขารู้สึกแปลกใจไม่ใช่น้อยครับ เพราะปกติรถคันนี้นั้นเพื่อนอีกคนเป็นคนขับไม่ใช่หรอ ทำไมคืนนี้มันถึงได้ทิ้งงานได้ พอได้เห็นใบหน้าของเขียวมาถึง เฒ่าแก่ก็ยื่นเงินมาให้เขาเลย 2,000 บาท พร้อมกับบอกสถานที่ที่ให้ไปส่งของ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมงเหมือนกัน เขียวรีบยื่นมือไปหยิบแบงค์พัน2 ใบ ยื่นกลับไปให้เมียสาว ป้าก็พูดถามเมียเฒ่าแก่ไปว่า แล้วไอ้ดิวมันไปส่งของเหลือเฮีย รถคันนี้มันเป็นคนขับไม่ใช่หรอครับ เฮียเฒ่าแก่ก็เลยได้บอกว่า นี่มันงานพิเศษนะเฮียไว้ใจแค่เอง มันเป็นตู้กับเตียงโบราณที่เฮียซื้อไว้นานแล้ว ราคามันค่อนข้างที่จะสูงหน่อย เฮียกลัวว่าถ้าคนอื่นเอาไปส่งมันจะคิดไม่ซื่อ เดี๋ยวตู้กับเตียงของเฮียไปขาย แล้วที่ให้ไปส่งของในเวลานี้นั้น ก็ไอ้คนซื้อมันรีบนะสิ มันบอกว่าติดธุระด่วนไม่ว่างเลยให้รีบไปส่ง ไม่งั้นก็คงไม่ต้องมารบกวนเวลากลางดึกแบบนี้หรอก เมื่อเฮียเฒ่าแก่บอกเหตุผลมาซะเสร็จสรรพซะขนาดนั้นแล้ว เขียวก็เลยไม่ได้ติดใจถามอะไรอีกครับ อีกอย่างค่าแรงนั้นเฮียเฒ่าแก่ก็ให้มาแล้วตั้ง 2,000 บาท ให้มากกว่าที่บอกในตอนแรกเสียด้วยซ้ำ ถ้าเป็นงานปกติ เขาคงไม่มีวันได้เท่านี้แน่ หลังจากที่รับเงินรู้สถานที่ได้ไปส่งของแล้ว เขียวก็เดินไปเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะออกเดินทาง เขาเห็นตู้กับเตียงตั้งอยู่ในรถ ตามที่เฒ่าแก่ได้บอกจริงๆจากที่ได้มองเห็นนั้น มันก็ทำให้เขียวรู้สึกขนลุกขึ้นมา อาจจะด้วยความที่มันเป็นเตียงโบราณที่ดูเก่าหน่อยแล้วก็ดูเข้มขลัง มีลวดลายไทยละมั้ง ร่างกายของเขาก็เลยได้ตอบสนองขึ้นมาแบบนั้น มือเหมือนไม่มีอะไรเขียวก็ปิดประตูตู้ด้านหลัง ก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถเตรียมตัวออกเดินทาง แดงภรรยาสาวก็เดินมาขึ้นนั่งเบาะข้างๆกัน เมื่อทุกอย่างพร้อมเขาก็สตาร์ทรถออกเดินทางในทันที เขียวขับรถออกมาจากร้านเถ้าแก่ได้ไม่ถึง100 เมตรด้วยซ้ำ เมียสาวที่นั่งอยู่เบาะข้างๆ เธอกลับได้พูดถามขึ้นมา เมื่อกี้ใครร้องเพลงหรือพี่ ยังกับคนสมัยก่อนแน่ ช้าๆเนิบๆหลอนๆชิบหายเลย มันก็ทำให้เขียวดึงกลับหันควับไปมองในทันที ก่อนที่จะได้พูดถามขึ้นมา ใครร้องเพลงอะไรนะ พี่ไม่เห็นจะได้ยินเลย หรือว่าเมียเฒ่าแก่จะดูหนังสมัยก่อนละมั้ง พี่อาจจะไม่ได้สนใจก็ได้เลยไม่ได้ยินนะ มันคงไม่มีอะไรหรอก พอเขียวได้พูดบอกไปแบบนั้น แดงเมียสาวก็ไม่ได้พูดถามอะไรอีก เขาขับรถของตัวเองไป ดูถนนข้างหน้าไปเรื่อย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ต้องมาขับรถออกเดินทางในเวลากลางคืนแบบนี้ แถมคืนนี้ยังมีภรรยาสาวสวยนั่งมาเป็นเพื่อนด้วย เขาไม่ต้องกลัวว่าจะเงียบเหงาอย่างแน่นอน เพราะเมียสาวนั้นเธอเป็นคนที่พูดเก่งมากๆพูดไม่ยอมที่จะหยุดปากเลยสักครั้ง เขียวขับรถไปได้เกือบ2 ชั่วโมงก็เกิดรู้สึกง่วงนอนขึ้นมา แม้ว่าภรรยาสาวของเขาจะพูดไม่ยอมที่จะหยุดเลยสักครั้งก็ตาม ก็เลยได้ตีไฟเลี้ยวเวียเข้าปั๊มน้ำมันข้างทาง อยากจะหาอะไรมากระแทกปากสักหน่อย อีกอย่างจะได้แวะเข้าห้องน้ำไปปลดทุกข์ด้วย เขาขับรถไปจอดแถวๆหน้าห้องน้ำ ก่อนจะลงจากรถ ก็เลยได้พูดชวนแม่สาวออกไป ไปซื้อของกินด้วยกันไหม เมียสาวของเขาส่ายหน้า พร้อมกับบอกว่า พี่อย่าไปนานละฉันง่วงเดี๋ยวจะเงียบรอ เมื่อเมียสาวไม่ได้ไปด้วย เขียวก็ลงจากรถไปเข้าห้องน้ำ ก่อนที่จะเดินไปซื้อขนมขบเคี้ยวเครื่องดื่มมากระแทกปากที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆพอได้ของตามที่ต้องการเขาก็เดินมาคิดเงิน แล้วพอตอนที่เขาได้เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อแห่งนั้น เขียวกับต้องแปลกใจ เมื่อได้เห็นเมียสาวของตัวเอง ออกมานั่งรออยู่ที่ม้านั่งหน้ารถ ไม่ได้นอนรออยู่ในรถอย่างที่ได้บอก จึงได้รีบเดินสาวเท้าเข้าไปหาเธอ พอเดินไปถึงก็ยิงคำถามใส่ทันที ทำไมถึงได้ออกมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ ไหนบอกว่าจะเงียบรอไม่ใช่หรอ เด็กเมียสาวก็เลยได้พูดขึ้นมา ฉันก็อยากนอนอยู่นะพี่ แต่เจอแบบนี้ใครมันจะหลับลงล่ะ ฉันไม่รู้ว่ามีใครมาร้องเพลง เสียงร้องนั่นมันโคตรที่จะโหยหวนเลย อย่างกับในหนังผีก็มีปาน แถมมันยังมีเสียงเคาะอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ดังขึ้นมาเป็นจังหวะอีกด้วย พอฉันได้ลืมตาขึ้นมา เสียงที่ได้ยินนั้นมันก็เงียบหายไป แต่พอหลับตาจะนอนต่อ เสียงร้องเพลงอันโหยหวน เสียงเคาะเป็นจังหวะนั้นมันกลับดังขึ้นมาอีกซะอย่างนั้น มันก็เลยทำเอาฉันตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ก็เลยได้ตัดสินใจลงจากรถมานั่งรอพี่อยู่ตรงนี้นี่แหละ อยากจะรู้เหลือเกินว่าใครมาร้องเพลงอยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่มีใครเลยสักคนเดียว ในปั๊มก็มีแค่รถของเราจอดอยู่แค่คันเดียวเท่านั้น เมื่อเมียสาวของเขาได้พูดขึ้นมาแบบนี้ มันก็ทำเอาเขียวนั้นแปลกใจไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ เขาคิดว่าใครมาร้องเพลงในเวลานี้กัน มองไปทางไหนก็ไม่เห็นมีใครอยู่แถวนี้เลยนี่ รถสักคันก็ไม่เห็นจะมี แต่เพื่อปลอบใจเมียสาวไม่อยากให้เธอต้องกลัวไปมากกว่านั้น เขาก็เลยได้พูดบอกไปว่า คุณอาจจะง่วงนอนนะหูก็เลยแว่ว มันไม่มีอะไรหรอก บางทีคุณอาจจะกึ่งหลับกึ่งตื่น อาจจะเป็นความฝันก็ได้ แดงเมียสาวก็เลยไม่ได้พูดอะไรอีก เธอรู้สึกใจชื้นขึ้นมา เมื่อสามีหนุ่มได้มายืนอยู่ข้างๆ เมื่อมันไม่มีอะไรแล้ว เขียวกับแดงเมียสาวก็พากันเดินไปขึ้นรถออกเดินทางต่อไป เขาดื่มเครื่องดื่มแก้ง่วงพร้อมกับลูกอมรสกาแฟ จะได้รู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา ส่วนภรรยาสาวที่นั่งมาด้วยกันนั้น เธอก็ดื่มกาแฟเบอร์ดี้เป็นหนึ่งกระป๋องด้วยเหมือนกัน เพราะไม่กล้าที่จะหลับตานอนอีก กลัวว่าจะได้ยินเสียงร้องอันโหยหวนอันสุดหลอนนั่นอีก ซึ่งหลังจากที่ได้ขับรถออกมาจากปั๊มน้ำมันแห่งนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติแต่อย่างใดครับ เพื่อนร่วมทางก็มีบ้างนานๆครั้งจะสวนมาสักคันหนึ่ง เขียวขับรถไป ปากก็ร้องเพลงที่ตัวเองชอบจะได้ไม่ง่วงเหงาหาวนอน ทีนี้ในระหว่างที่สายตาของเขานั้น จับจ้องมองถนนข้างหน้า แต่ทันใดนั้นมันกลับได้มีอะไรบางอย่างดังขึ้นมา บนหลังคารถที่เขากับเมียสาวได้พากันนั่งอยู่ มันก็ทำเอาเขียวตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ มันจะมีเสียงดังขึ้นมาได้ยังไงกัน เสียงที่เขาได้ยินนั่น มันดังเหมือนกับว่า มีใครบางคนกำลังเอาเล็บแข็งๆขูดกับหลังคาไปมา จนมันได้เกิดเสียงแบบนั้น ตอนแรกเขียวก็คิดว่าจะเป็นแมวหรือเปล่า มันแอบปีนขึ้นมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว ก็เลยได้ตีไฟเลี้ยวเข้าจอดข้างทาง ก่อนที่จะปีนรถขึ้นไปดูบนหลังคา ซึ่งบนหลังคารถของเขาในตอนนั้น มันกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีแมวสักตัว สร้างความแปลกใจให้เขาเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ แล้วพอมันไม่ได้มีอะไร เขียวก็ขับรถออกเดินทางต่อไป แดงภรรยาสาวเธอก็ถามขึ้นมานะครับว่า เจออะไรหรือเปล่าล่ะพี่ เสียงนั่นมันเกิดจากอะไร เขียวก็ได้แต่ส่ายหน้าก่อนที่จะพูดบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่เห็นอะไรที่มันจะพอทำให้เกิดเสียงนั้นได้เลย คราวนี้อยู่ดีๆ แดงเมียสาวเธอกลับได้พูดขึ้นมา หรือว่าจะมีผีในรถคันนี้ล่ะพี่ มันถึงได้มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นมา ฉันเองก็ได้ยินเสียงคนร้องเพลงได้ยินเสียงเคาะอะไรบางอย่าง แล้วนี่ก็ยังมาได้ยินเสียงดังบนหลังคารถอีก พอเธอได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้เคียวรู้สึกขนลุกวาบขึ้นมา เขาเองก็รู้สึกตึงหงิดตึงหงิดใจเหมือนกัน ตั้งแต่ตอนที่ได้เห็นเตียงกับตู้เก่าๆโบราณ ที่ได้อยู่ในตู้ทึบท้ายรถแล้ว มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างติดมาด้วย เคียวก็ได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ บอกกับพ่อแม่ผู้ล่วงลับไปว่า ขออย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย พ่อแม่ช่วยคุ้มครองให้ผู้คนพากันเดินทางด้วยความปลอดภัยได้เถิด ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกครับ จนกระทั่งแดงภรรยาสาวของเขาได้เพ้อหลับไป ตอนนั้น มันก็เลยมีแค่เขียวขับรถอยู่คนเดียวเท่านั้นเอง ดีที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีก จนกระทั่งรถของเขาได้วิ่งผ่านไฟแดงไฟแดงหนึ่งไป อยู่ดีๆ เสียงดังบนหลังคานั่นมันกลับได้ดังขึ้นมาอีกแล้ว มันก็เลยทำให้เขานั้นรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงที่เกิดขึ้นนี้ มันคือเสียงอะไรกันแน่ เขาก็ได้แต่คิดไปต่างๆนานานะครับ แล้วไม่นานหลังจากนั้น มันก็มีอะไรบางอย่างมาเฉลยคำตอบให้เขาได้รู้ว่า เสียงที่เกิดขึ้นนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ อยู่ดีๆสายตาที่มองถนนข้างหน้าของเขียว กลับได้เห็นว่ากระจกหน้ารถของเขานั้น มันได้มีมือของใครบางคน กำลังแตะลงมาจากหลังคา มือคู่นั้นค่อยๆแตะลงมาอย่างช้าๆมันเป็นมือที่เหี่ยวย่นมากๆขาวๆซีดๆอย่างน่ากลัวราวกับไม่มีเลือดเนื้อ แล้วมันก็มีเส้นเลือดผุดโผล่ขึ้นมา ราวกับว่าแขนคู่นี้เหมือนเป็นแขนที่มีแต่เนื้อหนังติดกระดูกเท่านั้นเอง แขนคู่นั้นค่อยๆแตะลงมาจากหลังคาเรื่อยๆจนกระทั่งเขียวได้เห็นเป็นเส้นผมยาวๆ ได้เห็นเป็นใบหน้าของคนที่กำลังคลานลงมาจากหลังคานั่นเอง มันก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ถึงกับรีบเหยียบเบรกในทันทีทันใด ดีที่ว่าถนนที่รถของเขาได้วิ่งอยู่นั้นมันว่างเปล่า มันก็เลยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมา และทันทีที่เขาเหยียบเบรกอย่างรุนแรง ภรรยาสาวที่นอนอยู่ข้างๆ ก็เลยได้ร้องถามขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ หลับในเหรอทำไมถึงได้เหยียบเบรกอย่างแรงขนาดนี้ ซึ่งผู้หญิงที่เขียวได้เห็นคลานลงมาจากหลังคามาที่กระจกหน้ารถนั้น ตอนนี้เธอหายไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอหายไปตั้งแต่ตอนไหน เขียวได้บอกภรรยาสาวไปว่า ไม่มีอะไรหรอก มันมีหมาดำวิ่งตัดหน้ารถนะ พี่ก็เลยได้เผลอเหยียบเบรกไม่อยากที่จะชนมัน แดงเมียสาวก็เลยไม่ได้พูดถามอะไรอีก เขียวก็ขับรถออกเดินทางต่อไป แต่ว่าเขาขับรถออกมาจากจุดนั้นได้ไม่นาน คราวนี้อยู่ดีๆ เขียวกลับได้เห็นว่า ข้างทางขวามือของเขานั้น มันกำลังมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ จากแสงไฟหน้ารถที่เขาได้เห็นนั้น ผู้หญิงที่เขาได้เห็น เธอค่อนข้างที่จะตัวสูงใหญ่เป็นอย่างมาก น่าจะประมาณ 2-3 เมตรเลยด้วยซ้ำ มันก็ทำให้เขียวคิดว่า ผู้หญิงคนนี้เธออาจจะไม่ใช่คนปกติก็ได้ เขาก็เลยได้แต่จับพวงมาลัยให้มั่น กลัวว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมา เขาลดความเร็วของรถลงมาหน่อย ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะได้เบรกทัน พอรถได้วิ่งเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นขึ้นเรื่อยๆ มันก็ทำให้เขียวได้เห็นใบหน้าของคนคนนั้นได้อย่างชัดเจน มันเป็นใบหน้าที่น่ากลัวค่อนข้างมากเลยล่ะครับ ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นขาวซีด และดูจากที่เห็น เธอน่าจะเป็นคนแก่ ที่อายุไม่ต่ำกว่า 60-70 ปีอย่างแน่นอน พอรถของเขาได้วิ่งเข้าไปใกล้ ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างทางคนนั้นเธอก็ค่อยๆหันหน้าขึ้นมา หันมองมาทางรถของเขียวที่กำลังได้ขี่เข้าไปหาเหมือนกัน มันก็ทำให้เขียวถึงกับขนลุกวาบขึ้นมาทั้งตัว พอได้เห็นดวงตาของเธออย่างชัดๆมันเป็นดวงตาสีแดงๆ ใบหน้าที่เหี่ยวย่นอย่างน่ากลัว ผมยาวกระเซาะกระเซิงลุงลัง อย่างกับเมียสาวของเขาเมื่อได้เห็นตอนที่ออกมาจากห้องน้ำมันก็ทำให้เขียวถึงกับเพ้อร้องขึ้นมาอย่างดัง จนภรรยาสาวต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกแล้ว ทีนี้พอรถของเขียวได้วิ่งไปถึงผู้หญิงคนนั้น เธอกลับได้กระโดดออกมาขวางหน้ารถ เขียวก็เลยได้ตัดสินใจที่จะไม่เหยียบเบรกแต่อย่างใด เขาตัดสินใจที่จะชนไปเลยดีกว่า เพราะยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะเบรกได้ทันอยู่แล้ว แม้ว่ารถของเขาจะชนกับผู้หญิงคนนั้นเขาอย่างเต็มๆแต่มันกลับไม่มีเสียงดังอะไรเกิดขึ้นมาเลยสักนิดเดียว อย่างกับว่ารถหกล้อที่มีเขียวเป็นคนขับนั้น กำลังได้พุ่งชนกับอากาศเท่านั้นเอง เขียวตัดสินใจที่จะไม่จอดรถลงไปดู เพราะเขาคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นเธอจะเป็นคนจริงๆ มันก็ไม่ใช่ความผิดอะไรของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ดีๆเธอกลับพุ่งกระโดดเข้ามาใส่รถเองใครจะเบรกทัน แต่คราวนี้ มันกลับเป็นแดงภรรยาสาวของเขาที่ถึงกับร้องกรีดขึ้นมาอย่างดัง เขียวก็เรียกถามออกไปว่า เป็นอะไรเธอเกิดอะไรขึ้น ภรรยาสาวของเขาก็เลยได้พูดขึ้นมา ก็มันมีผู้หญิงแก่หน้าตาน่ากลัวสุดๆลอยอยู่ข้างกระจกมาด้วยนะสิพี่ พอเมียสาวได้พูดขึ้นมาแบบนั้น มันก็ทำให้เขียวมั่นใจแล้วแหละว่า ผู้หญิงแก่ที่เขาได้เห็นยืนอยู่ข้างทางเมื่อกี้เธอต้องเป็นผีอย่างแน่นอน ดีไม่ดีอาจจะเป็นผีผู้หญิงที่เขาได้เห็นคลานลงมาจากหลังคารถก็ได้ เขียวนึกขึ้นมาได้ว่าบนคอของเขานั้น ได้มีสร้อยผ้าห้อยมาด้วย เขาก็เลยได้เอาสร้อยผ้าออกมา อาราธนาอธิษฐานบอกกล่าวหลวงปู่หลวงตาทั้งหลายว่า ก็ให้หลวงปู่ช่วยไล่ผีผู้หญิงตัวนี้ออกไปให้ที ก็อย่าให้เธอได้มารบกวนกันแบบนี้อีกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้แล้วกัน ซึ่งหลังจากนั้น มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมาอีกเลยล่ะครับ เขียวขับรถไปส่งของให้กับเจ้าของได้ตามที่เถ้าแก่ได้บอก ซึ่งหลังจากที่ลงของเสร็จแล้วเขาก็รีบกลับในทันที เพราะเราไม่อยากที่จะขับรถคันนี้ในเวลากลางคืนอีกนะเสียครับ ขับรถในเวลากลางวันมันอุ่นใจกว่าเยอะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผีออกมาหลอกแต่อย่างใด ซึ่งเขียวก็ไม่รู้หรอกครับว่า ผีผู้หญิงแก่ที่เขาได้เห็นนั้นเธอเป็นใครกันแน่ แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นาน เขียวก็ได้มารู้อะไรบางอย่างนะครับว่า เจ้าของที่เขาเอาเตียงกับตู้ไปส่งนั้น ได้เอาตู้กับเตียงโบราณใบนั้น ไปถวายหลวงพ่อที่วัดแล้ว เพราะว่าไม่สามารถที่จะทนเก็บเอาไว้ได้อีก มันมีผีผู้หญิงแก่ตามไปหลอกหลอนพวกเขาอยู่แทบจะทุกคืน จนสุดท้ายต้องตัดสินใจเอาเตียงเอาตู้โบราณใบนั้นไปให้หลวงตาที่วัด แล้วเขาก็ได้มารู้อะไรบางอย่างนะครับว่า ตู้กับเตียงโบราณพวกนั้น มันเป็นมรดกตกทอดของเฒ่าแก่เอง อาจจะเป็นของปู่ย่าตายายรุ่นทวดรุ่นอะไรเขาไม่รู้สืบทอดกันมา เฮียเฒ่าแก่ก็เลยไม่ได้ถูกผีหลอกแต่อย่างใด แต่พอได้ขายออกไปแบบนั้น ผีวิญญาณบรรพบุรุษก็เลยได้ตามออกมาหลอกหลอนคนที่อยากครอบครองตู้กับเตียงเก่าใบนั้นนั่นเอง และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมด